วันนี้นะคะน้องดาวอยู่ที่ลาวิลล่าอรัญประเทศของเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นร้านที่น้องดาวมาบ่อยมากๆเลย เออมาทานกาแฟบ่อยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศทางร้านสวยมากๆเลยเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาละกันเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปสั่งกาแฟก่อนเลยนะจ๊ะเออ บอกเลยว่าทางร้านของเรานะคะก็ ออกแบบมาแบบว่าให้ดูเหมือนอยู่อยู่ที่บ้านตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ยมีกระบองเพชรด้วยอะนะคะ แล้วก็ชิ้นหนึ่งนะคะ ปกติมาทานบ่อยมากๆเลยนะคะ ทางร้านคือแบบว่ากาแฟอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีขนมด้วย ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอกาแฟก่อนนะคะ นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ กาแฟกับครัวซองนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหานะคะร้านกาแฟบรรยากาศดีๆนะแล้วก็ครัวซองอร่อยๆแบบนี้แนะนำเลยนะคะลาวิล่าอรัญนะคะ ทางมาตลาดโรงเกลือ ซ้ายมือของเรานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ และที่สำคัญวันนี้ไปไปดูรถที่เราขี่มานะคะ วันนี้มาพร้อมกับ NISSAN ALMERA เนาะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะพี่พี่ขา บอกเลยว่าสวยมากอ่า บรรยากาศที่ร้านก็ดี รถก็ดีอะอะไรประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะอ่า มา มาดูรถกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้เนาะ NISSAN ALMERA นะคะ หนึ่งจุดสอง VL คันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถปี สองพันสิบสอง และที่สำคัญคันนี้นะ เริ่มต้นเอาไปเลยค่ะ ออกรถ ห้า บาท เออ มอบให้สิทธิพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ แล้วก็พนักงานโรงงานเอาไปเลยคันนี้นะคะ เริ่มต้นออกรถ ห้า บาท และที่สำคัญคันนี้ผ่อนเบาๆจ้ะ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ เออ บอกเลยว่าสวยบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะมามาดูรถใกล้ๆกันดีกว่าละกันเนาะอ๋อคันนี้นะคะบอกเลยว่าตาไฟไม่เหลืองเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มัวไม่หมองเลยนะคะ ด้านล่างเนาะก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะเออกันชนด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าก็มาครบเลยแหละเนาะเออกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมแบบนี้ ให้ความดูหรูให้ความดูแบบมีสไตล์มากๆเลยนะคะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้จ้า มาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าล้อนี่ก็เป็นล้อแม็กนะคะอลอยจาก nissan เลย ดอกยางนี่ก็คือยางยังเหลือๆใช้งานกันยาวๆไปเลยนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีเบาๆเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นออกรถ ห้า บาทผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ มามาดูรถกันต่อนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านกระจกมองข้างด้วย เออติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเออคันนี้ก็เป็นเก๋งสี่ประตูเออด้านหลังนะคะก็มีสปอยเลอร์ให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะคันนี้เป็นเก๋งสี่ประตูนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยสองจุดนะคะ มา มาดูความหรูภายในกันต่อดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากหรูมากพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วย แล้วก็ได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะนี่ เวลาสตาร์ทก็ง่ายๆเลยค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start อ่า ภายในนะคะก็ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ แล้วก็คอนโซลภายในเป็นสีดำเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง หนึ่งแสนสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองจ้ารถปี สองพันสิบสอง ถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสน กว่าโลเท่านั้นเอง เออ พวงมาลัย multifunction เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยเนาะ แฟลชไดรฟ์แผ่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลย และที่สำคัญปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้มอบสิทธิพิเศษนะคะ ให้กับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานเอาไปเลยคันนี้ค่ะ เริ่มต้นออกรถเพียง ห้า บาท และที่สำคัญผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ NISSAN ALMERA เนาะ หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบสอง ค่ะ มา มาดูกันต่อสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ตอนนี้รถยังสตาร์ทติดเครื่องอยู่นะคะ บอกเลยว่าเครื่องไม่สั่นกันเลยนะคะ ของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์ nissan โดยตรงให้เรียบร้อย ไส้กรองเบนซินเอยไส้กรองอากาศเอยดูแลให้หมดครบทุกจุดเลยนะคะ เออ น้ำยาหล่อเย็นเอยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกเอยก็ เราดูแลให้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แผ่นพงแผ่นเพจสติกเกอร์เม็ดอาร์คจากป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้ย้ำกันอีกทีนะคะ มอบสิทธิพิเศษให้สำหรับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เอาไปเลยจะเริ่มต้นออกรถเพียง ห้า บาทเท่านั้น และที่สำคัญผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะอ่ะและที่สำคัญนะคะยังไม่พอนะจ๊ะสิทธิพิเศษให้สำหรับน้องดาวเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะน้องดาวให้บริการช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นานถึง สอง ปีไปเลยจ้า เออ ลิ้นเริ่มพันกันไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ย้ำกันอีกที บริการช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นาน สอง ปีกันเลย ไม่ว่าจะลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ รถยางแตกน้ำมันหมดต้องการรถสไลด์นะคะ เอาไปเลย ช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ปีมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทกันเลยค่ะ รีบโทรรีบจองมากับน้องดาวด่วนเลยนะคะ NISSAN ALMERA เนาะ หนึ่งจุดสอง VL คันนี้ปี สองพันสิบสอง ย้ำอีกทีว่าเริ่มต้นออกรถเพียง ห้า บาทเท่านั้น และที่สำคัญผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ และสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวไปทานกาแฟต่อแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเนาะร้านกาแฟแนะนำเลยนะคะลาวิลล่าอรัญประเทศของเรานะคะบรรยากาศดีมากๆเลย ใครที่แวะมาเที่ยวอรัญประเทศก็อย่าลืมมาแวะลาวิลล่านะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ